สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงมีด Cold Steel กันบ้างนะครับ เป็น Cold Steel รุ่น Swift นะครับ ตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขอพูดถึงแบรนด์มีด Cold Steel กันก่อนนะครับ Cold Steel เนี่ยเป็นแบรนด์มีดสัญชาติอเมริกันนะครับ ก่อตั้งตอนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐนะครับ โดยคุณลินทอมสันนะครับ ก็เรียกว่า สี่สิบ กว่าปีนะครับ แบรนด์มีดตัวนี้ Cold Steel เนี่ยทำทั้งมีดใบตายนะครับ แล้วก็มีดพับ ซึ่งหลักๆก็มีทั้งใบตายแล้วก็พับเลย แต่ว่าแรกๆเนี่ยจะเน้นไปที่มีดใบตายนะครับ แล้วก็หลังๆเนี่ยก็เริ่มทำการตลาดขายมีดพับมากขึ้นนะครับ โดยแบรนด์ Cold Steel เนี่ยเขาจะเน้นมีดของเขาเนี่ยครับ เป็นลักษณะที่ว่าเป็นมีดที่มีขนาดไม่ได้เล็กนะฮะ ก็คือเป็นมีดพกแต่ว่าค่อนข้างที่บางคนก็จะถือว่าใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าอย่างผมเนี่ยผมมือใหญ่ก็อาจจะถือว่ากลางๆนะครับ แล้วก็จะเน้นไปที่เรื่องของความ hard use ความแข็งแรงทนทานนะครับ เรื่องของใบมีดที่ทำมาได้หนานะครับ แล้วก็ระบบล็อกแข็งแรงนะครับ ซึ่งมันเป็นจุดขายอันหนึ่งของ Cold Steel ก็คือระบบล็อก Cold Steel เนี่ยเรียกว่าเรียกมันว่า Triad Lock นะครับ ก็คือออกแบบโดยคุณแอนดรูเดมโกนะครับ Triad Lock เนี่ยมันก็คือคล้ายๆ Black Lock เนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะมีเหล็กเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ ปกติถ้าเป็น Black Lock ทั่วๆไปถ้าเราไปดูนะฮะ ไอตัวใบมีดกับตัวล็อกเนี่ยมันจะประจบกันพอดี แต่ว่าพอ Triad Lock เนี่ยมันเพิ่มเหล็กเข้ามาตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็นตัวที่ทำให้มันแข็งแรงขึ้นมากนะครับ แล้วก็จดสิทธิบัตรไปแล้วสำหรับ Cold Steel นะครับ เขาก็เคลมว่ามันแข็งแรงเป็น เป็นมีดพับที่ระบบล็อกแข็งแรงที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งการตลาดของ Cold Steel เนี่ยในยุคถ้าย้อนกลับไปสัก สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะเน้นไปที่การเอามีดเนี่ยมา test นะครับ เราจะเห็นคลิปการตลาดของเขานะฮะ คลิปโฆษณาคือเอามีดมาฟันของแข็งนะครับ ฟัน เอ่อมีทั้งเอาไว้แทงฝากระโปรงรถนะครับ แทงกำแพงอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็มีเอาไว้ทดสอบระบบล็อกก็คือเอาเอาสันมีดเนี่ย พอกางมีดออกมาเนี่ย ก็ใช้สันมีดเนี่ยทุบกับโต๊ะอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเอาเอาน้ำหนักลูกตุ้มเนี่ยมานะครับ มาห้อยให้ล็อกมันเทียบกับแบรนด์อื่นนะครับ เพราะดูว่าล็อกมันแข็งแรงรับได้กี่ร้อยกิโลนะครับ ด้วยการตลาดแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้มีด Cold Steel เนี่ยก็เป็นมีดที่เรียกได้ว่า fanboy มีดแบรนด์อื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกใจกันเท่าไหร่นะครับ ก็ก็ทำให้อเมริกาเนี่ยในช่วงหนึ่งคนที่เล่นมีดแบรนด์อื่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบมีด Cold Steel นะครับ ก็มีปัญหาตามมามากมายนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นครับตัว Cold Steel เนี่ยเขาก็มีการ ค่อยๆปรับนะครับวิธีการการตลาดมากขึ้นจนล่าสุด ถ้าผมจำไม่ผิดตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยคุณลินทอมสันก็ขาย บริษัทขาย Cold Steel เนี่ยครับให้กับตัว บริษัทเป็น บริษัท ที่ขายอุปกรณ์ outdoor นะครับมีหลายแบรนด์ในตัวของมันเองก็คือ จี เอส เอ็ม Outdoor นะครับ ซึ่ง จี เอส เอ็ม Outdoor เนี่ยก็ทำพวก อุปกรณ์ outdoor ต่างๆนะครับรวมถึงเป็นเจ้าของบริษัทมีด เอส โอ จี ด้วยนะครับ พอขายแบรนด์เนี่ยมีดมันก็ Cold Steel เนี่ยมันก็เริ่มทำมีดตลาดมากขึ้นแหละนะจากเดิมที่ทำใหญ่ๆถึกๆนะครับออกแบบมาอยู่ไม่กี่รุ่นนะฮะ มีดพับก็จะมีอยู่ไม่กี่รุ่นที่ดังๆนะ สี่ห้ารุ่นขายวนอยู่แค่นั้นนะครับ ตอนนี้ก็แตกลายมาเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ตามไม่ทันนะครับมันเยอะมากแล้วก็จากเดิมที่ Cold Steel เนี่ยแทบไม่ทำ liner lock เลย จะมีแค่เป็น Cold Steel iLife นะครับที่ ที่เป็น liner lock น่าจะเป็นตัวเดียวในช่วงนั้นเลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่ Cold Steel เนี่ย ขายบริษัทนะครับให้กับทาง จี เอส เอ็ม Outdoor เนี่ยฮะ ก็ผลิตออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ นะตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวนะครับ ตัว Cold Steel ตัวนี้กันนะครับตัว Cold Steel Swift Cold Steel Swift เนี่ยเป็นมีด น่าจะเป็นตัวเดียว ในตอนนั้นนะครับตอนนี้ผมไม่ได้อัปเดตมีด Cold Steel แล้วว่ามันมีรุ่นไหนบ้างเนี่ย เป็นมีดที่ออกแบบมาโดยใช้สปริงช่วยเปิดนะครับจริงๆมันจะเป็นเหล็กคานอยู่ข้างในนะครับไม่เป็นสปริงแต่ว่ามันจะดันออกมานะครับ ตรงนี้เราดันเบาๆมันจะ สปริงเปิดออกมาเลยซึ่งเปิดแรงมากนะครับ แล้วก็มีระบบล็อกตรงนี้เอาไว้กันมันเด้งขึ้นมาด้วยนะฮะแล้วก็ล็อกกันกันปิดด้วยพอเราล็อกเนี่ย ตรงนี้จะกดไม่ได้นะครับก็ถือว่าแน่นหนาแข็งแรงมากนะครับ ส่วนด้ามเนี่ยเป็น จี เท็น นะครับ จี เท็น ของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามีด Cold Steel เนี่ยเป็นมีดแบรนด์ที่ ทำ production ออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ งานหลักๆจะผลิตที่ไต้หวันนะครับในอเมริกาก็มีน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ไต้หวันกันเกือบหมดแล้วแต่มีทั้งมีไต้หวันมีแอฟริกานะครับแอฟริกาจะผลิตพวกมีดใบตายนะครับ แล้วก็พวกพวกมีด พวกขวานนะครับ ตัว จี เท็น เนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าเขาเอามา ขัดให้มันลื่นนะครับก็ ก็มีความ ไม่สากมือเลยนะครับจะแตกต่างจาก จี เท็น ของ Emerson หรืออะไรต่างๆเนี่ย แม้แต่ Spyderco นะอันนี้ จี เท็น ก็ทำมาได้ค่อนข้าง ดีมากนะครับส่วนใบมีดเนี่ย ก็เป็นการ coating แบบ ดี แอล ซี นะครับแต่เราจะเห็นว่ามันเป็น ดี แอล ซี ที่มัน มันก็ค่อนข้างเข้มเลยมันจะไม่เหมือนของ Spyderco ที่เป็น ดี แอล ซี ที่มันจะ ไม่ได้หนาเข้มขนาดนี้นะฮะแต่เป็น ดี แอล ซี นะครับเพราะเราจะเห็นว่ามันก็จะพอเราส่องเราจะเห็นมันเป็นลายเหล็กอยู่ ก็คือเป็น ดี แอล ซี ที่เข้าไปอยู่ในในตัวใบมีดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย มีดตัวนี้สีดำมันจะไม่ลอกนะครับแล้วก็กันสนิมได้ดีมากนะครับ ส่วนเหล็กเนี่ย ก็จะเป็นเหล็ก ซี ที เอส เอ็กซ์ เอส พี นะฮะเป็นตัวเหล็ก ออของแบรนด์ โรงงานเหล็กที่ชื่อว่า Carpenter ในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเคยร่วมงานกับ Cold Steel อยู่ช่วงพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว นะครับ ก็เลิกกันไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหล็กที่คุณสมบัติเนี่ยครอบคลุมใกล้เคียงกับ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี แล้วกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตรงกันมาก แต่ผมมองว่าใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ Cold Steel เนี่ยจะให้ Pocket Clip เพิ่มมาในกล่องด้วยนะครับ เอาไว้กลับเผื่อใครถนัดซ้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ผมชอบมาก เป็นต้องบอกว่าเป็นมีดที่ ตอนที่ Cold Steel ออกใหม่เนี่ย จริงๆผมเป็น fanboy Cold Steel นะครับ ผมมี Cold Steel หลายรุ่นมากนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวหลังจากนี้นะฮะ Cold Steel เนี่ยทำมีดออกมา ผมเห็นหน้าตามันครั้งแรกนะครับ ผมก็ ต้องการซื้อมันทันทีนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย มันไม่มีขายในไทยนะครับ เราก็ต้องสั่งจาก eBay เป็นหลักนะครับ ซึ่งผมสั่งมารอบแรก ของหายนะฮะ แล้วก็ ขอคืนเงินไปเรียบร้อย สุดท้ายก็สั่งมารอบสอง นะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้เวลาหลายเดือนนะกว่ากว่าจะได้มาครอบครองสำหรับตัวมีดเล่มนี้ ซึ่งปัจจุบันก็ เลิกผลิตไปแล้วนะแต่ว่าพอ เราครอบครองไปสักพักเนี่ยในไทยปรากฏว่าร้านดีๆไนท์ก็มีเข้ามาขายนะครับ ก็ก็ถือว่า เป็นเรื่องดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะหมดไปหลายปีแล้วนะครับ ก็เป็นมีดที่ชอบมากนะครับ แต่บางคนก็จะไม่ไม่ชอบผมไปดูรีวิวฝรั่งบางคนเขาก็จะ ไม่ชอบไอ้ตัวดีดของมันเขาก็จะไปเอาไอ้ตัวเหล็กที่มันเป็นตัวเหล็กที่ดามเอาไว้เนี่ยเพื่อให้มันดีดเปิดเนี่ยไปเอาออกเพื่อที่จะใช้เป็นแบบเป็นแบบที่เปิดปิดธรรมดานะครับ รูปทรงทำมาได้สวยมากนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นวงรีพอดีนะฮะแล้วก็ พอเรากางออกมานะครับ ตัว ตัวใบมีดเนี่ยตัวด้ามนะครับ ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ คือคือด้ามเนี่ยไม่ได้ทำหนาเกินไป แล้วก็ มีการเจียตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้กันนิ้ว นะครับ safety นะฮะส่วนตรงนี้ก็ทำเอาไว้ จับทำให้มันจับได้หลากหลายนะครับ คือมันไม่ได้ fix มือจนเกินไปนะครับ ส่วนใบมีดก็เป็นลักษณะเป็น เป็น spear point นะครับ ก็คือทำให้มันโค้งลงมาเป็นเป็นหอกลงมาตรงนี้ ซึ่งใช้งานได้หลากหลายครอบคลุมนะครับ ก็เป็นมีดที่ผมซื้อมารับมาก็ตั้งแต่ออกปีแรกนะครับ ก็น่าจะ เรียกได้ว่า น่าจะเกือบสิบปีแล้วนะครับ สภาพดีมากนะครับก็แทบไม่ได้เก็บไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะครับ คือวางทิ้งไว้ บางทีก็หยิบออกมาเล่นบ้างนะครับ บางทีก็ใส่กล่องนะครับ แต่ว่าหลังๆไม่ค่อยใส่กล่องก็หยิบออกมาเล่นนะครับก็ไม่ได้มีสนิมขึ้นเลย นะครับ โดยรวมเป็นมีดที่ดีมากนะครับ นี่ครับก็จะมีระบบล็อก กันว่ามันจะดีดได้แต่จริงๆมันไม่ได้ดีดออกง่ายๆนะฮะมันค่อนข้างแข็งอยู่เหมือนกันนะต้องดัน ต้องดันแรงๆนะครับ ไม่ได้ ดีดออกมาอยู่ดีจะดีดออกง่ายๆนะครับต้องจงใจดีด ขึ้นมานะครับ โอเคครับก็วันนี้ก็มาคุยกันประมาณนี้นะครับสำหรับตัวมีด Cold Steel Swift นะครับ นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ